สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยาม เที่ยงเที่ยงเนาะแดดก็แห้งแห้งพี่น้อง เกือบลงมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เกือบลงมาบ่ทัน ลงมาแล้วเขาไถหุดหน้าสิแล้วล่ะพี่น้องยังจะให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ยังหกเจ็ดให้พี่น้องกันแล้วเนาะ เกือบลงมาบ่ทัน เขาสิแล้วบ่เบิดเลย เฮาบ่ได้ย่างออกไปใกล้พี่น้อง ซูมเอาเนาะ ปลาไก่ทองลงมาพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้เอาลูกแต่เช้ากะเลยบ่ได้ลงมา โทรให้น้องชายหลาขึ้นมาไทยซอย งัวก็กินอยู่แถวห่ม ปล่อยบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยงัวกะ <coughs> เขาดำไห้ดำหน้าเบิดแล้วเนาะ บ่ได้ปล่อยแหละ ยังนาเจ็ดไห้พี่น้อง ยังนาเจ็ดไห้ก็แล้ว ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง แดดก็แดดอลีอลอแดดแดดปานไผเผาพี่น้องเอ้ย แดดจนว่าเนาะ ทางนั้นก็สิเป็นทีมงานพอน้องมอสแถมคันหน้าพี่น้องเอ้ย แดดแดดเนาะ สุเพิ่นก็พากันเขาห่มเลย มันแดดบ่ไหวว่าซั่น แดดแห้ง แถมคันนา แล้วหันก็ลงหน้าให้ใหญ่ คันแล้วให้ใหญ่ก็สำแล้วบัดนี้พี่น้อง แดดแดดเนาะ บ่ได้ย่างลงไปหอดเขาพี่น้องเอ้ยเขากระซุ่มนุ่มอยู่ห่มตัวน่ะ มันแดดกระดักกระเดาะเนาะ บ่ได้ย่างลงไปหอด เบิ่งอยู่ใกล้ๆเอาพี่น้องเอ้ย ลงมาเกือบบ่ทันเกือบบ่ทันถ่ายคลิป ข้าแต่ลูกพี่น้องเอ้ยนี่แหละชีวิตแม่ลูกอ่อนเนาะ อยากไปใส่มาใส่กันยากอดเอาเนาะพี่น้องเนาะ อดเอาปลาลุงกะเบิ่งคลิปกะ อดเบิ่งไปซะก่อนเด้อพี่น้อง จักน้อย จักน้อยลูกใหญ่เฮาก็ได้ไปสะดวกสบายดอกเนาะ บดซะแน่ เขาผู้ไทยหน้าเขาก็ฮ้อนแดดได้เนาะ ก็ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าปีนี้เฮ็ดนาหลายๆเด้อน้องแคทเพิ่นว่า ปีนี้เฮ็ดนาหลายๆเด้ออันเขาจังกุ้มกิน ปีที่แล้วนี่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อันเมื่ออยู่บ้านแม่ย่านะปีที่แล้วนี่เฮาก็บ่ได้เฮ็ด เฮาท้องอยู่ เฮาท้องอยู่เฮาก็เลยบ่อยากเฮ็ดเวียกหนักเฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ด แล้ว เอฟ ซี เพิ่นถามว่าแม่ย่าขายเบิดบ่ข้าวนะมันคือเบิด เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เฮาก็มาอยู่พี่แต่ดนแหละ ก็บางคนเพิ่นก็ คือสิเบิ่งคลิปบ่จบเนาะเพิ่นก็เลยบ่ฮู้เพิ่นว่าเป็นหยังเมื่อเห็นหน้าอยู่บ้านแม่ย่าเป็นหยังบ่เอาข้าวอยู่พุ่นมากินเอามาพี่น้องข้าวนะ เอามาแล้วพอที่นี่แหละเฮาสิมาเอาอีกแล้วมันเบิดแล้ว ข้าวนะ มันเบิดแล้ว <coughs> กะกะยาวเลยเด้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้เมื่อเอาเพราะว่าขึ้นเล่าเพราะว่าเขาเบิดเลยเฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาขายหรือเขาเฮ็ดหยังเลยเนาะ บ่ฮู้ กะกะยาวเลยพี่น้องเอ้ยสิพอดำเลย ฝ่าไทยหุด ฝ่าดำเฮาก็ได้ แห่งกะบ่หลายคนเนาะ เฮ็ดจังไดแหละ เนี่ยนี่ ยาวเลยได้พี่น้อง จักสีดำได้สำได้แหละปีนี้กับพี่น้องเอ้ย ถึงอยากลูกน้อยถึงอยากหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ แนวใดเว้าได้เฮาก็เว้าแนวใดเว้าบ่ได้เฮาก็เก็บไว้ในใจเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไว้ในใจ สิ่งที่เว้าได้ก็เว้าสิ่งที่เว้าบ่ได้ก็ ขอปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ยากหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยคัดสน จากอันใดอันยา กะ ยาวแล้วพี่น้องสองตา ตุกกะสองตาสองกระสอบพ่อพ่อพ่อก็อยู่ในนี่แหละ ปกติดำ สองกระสอบนี่ก็ได้ หาหกสิบกระสอบผู้ใดพี่น้อง ตกกะสองกระสอบนี่คันไปดำนะก็ได้หาหกสิบกระสอบเนาะ ทีมงานโลกกะนะก็ยังท่านได้ขึ้นอยู่พี่น้องพอ กะผิดพลาดประการใดกะกะขอโทษขออภัยภาพบกคมบอสัตว์ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ จังได้แหละแดดแห้งกะ แห้ง อัน แม่ลูกอ่อนเนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทนเบิ่งไปสักก่อนเนาะคลิปยังก็ได้อย่าเผาเปิดเผาเบื่อกัน คลิปแม่ลูกอ่อนก็สิได้เบิ่งแต่คลิปเก่าๆเดิมๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดรับชม เพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจน้องแคทเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง พบกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน สบายดีเอ้าทางนั้นน่ะ สูบน้ำใส่ตะกร้าอึกระถึกอีก